สวัสดีครับทุกคนห่างหายกันไปนาน <laughs> ผมช่างกิจนะทุกคนอย่าเพิ่งลืมกันนะ วันนี้ ว่างนะทุกคนไม่ใช่ว่างนะรออะไรก็เลยจะมาถ่ายคลิปรีวิวร้านนะครับ พอดีไม่ได้อัปเดตคลิปไปประมาณ น่าจะประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนแล้วนะทุกคนไม่ค่อยมีเวลานะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตร้านว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะทุกคน แป๊บๆเดียวนะทุกคนจะสิ้นปีแล้วนะทุกคนสิ้นปีก็จะครบ 6 เดือนพอดีที่ช่างกิจเปิดร้านมาอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์งานออกไปก็หลายคันแล้วทุกคนหลายคันแล้วทั้งเครื่องทั้งอะไรหลายรุ่นหลายยี่ห้อเหลือเกินนะปวดหัวก็มีนะทุกคนเพราะว่าบางคันเราก็ไม่มีประสบการณ์นะทุกคนแต่เราก็มีแค่พื้นฐานก็ ทำเต็มที่นะทุกคนก็ผ่านพ้นไปได้นะวันนี้มาอัปเดตกันว่าตอนนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับร้านช่างกิจนะครับ สำหรับร้านตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีทั้งรถรอซ่อมและก็รอส่งมอบนะทุกคนก็มีเข้าใหม่ ออกไปเข้าใหม่ออกไปเข้าใหม่เรื่อยๆนะทุกคนตอนนี้ก็เหลือรถ รถขายหมดแล้วแหละก็คือขายหมดแล้วก็รอส่งมอบนะทุกคนแล้วก็มีรถของลูกค้านะที่ยังไม่มารับนะก็ประมาณ 3-4 คันนะครับแล้วก็งานที่รออะไรอยู่ก็ 2-3 คันนะเดี๋ยวจะมารีวิว โซนยางกันก่อนนะทุกคนตอนนี้ช่างกิจลงยางใหม่นะทุกคนเป็นยางดิโตนกับเจ้าตัวกูดไลท์นะก็ มี ยางขอบ17ขอบ14นะครับแล้วก็มีเจ้าตัวยางสำหรับรถบรรทุกนะเพราะว่าแถวช่างกิจอยู่เป็นบ้านนอกเนาะก็จะต้องมีรถซาเล้งรถพ่วงข้างเยอะก็นี้ก็มีเตรียมไว้ให้ลูกค้านะครับสำหรับในเรื่องของยางนะส่วนคอท่อจริงๆตัวนี้เป็นคอเลสนะทุกคนแต่จริงๆแล้วช่างกิจไม่ได้เอามาขายเป็นแต่งเป็นเลสอะไรหรอกแต่ จะเอามาไว้เพื่อ ใส่สำหรับรถที่คอท่อขาดนะทุกคนพวกเวฟ100เก่าเวฟ110อย่างเงี้ยนะทุกคนแถวช่างกิจก็เป็นบ้านนอกก็คอท่อขาดเยอะนะทุกคนก็จับตัวเลสนี่ใส่เลยนะทุกคนเชื่อมใส่เลยนะครับแล้วก็จะมีพวกโช้คก็เข้ามาใหม่นะก็ขายไปแล้วประมาณ 3-4 คู่นะครับชุดล้อแม็กล้อซี่ลวดนะล้อแม็กก็ ขายไปแล้ว3 คู่ 4 คู่มั้งตอนนี้ก็เอาเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะทุกคนก็ขายไปก็เอาเข้ามาใหม่นะครับยางก็ขอบ14ขอบ17หลักๆจะมีอยู่ เท่านี้นะทุกคนก็ไม่ได้เน้นในเรื่องของหลายเบอร์หลายไซส์นะก็เน้นในเรื่องของไซส์มาตรฐานทั่วไปนะ80 90 70 90ยางหน้ายางหลังอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็มียางเล็กก็จะมี60 90 50 100ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของยางนะครับส่วนทางด้านนี้ ก็มี ผ้าเบรกนะทุกคนผ้าเบรกก็พยายามที่จะให้มีเกือบทุกรุ่นนะทุกคนอาจจะไม่เยอะนะแต่ก็อยากให้มีเกือบทุกรุ่นนะเพราะว่าลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่อยากให้พลาดนะทุกคนก็มีรุ่นละอัน2อันก็สะสมไว้นะทุกคนทั้งหมดก็สั่งเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็พวกสายพานนะสายพานก็ มีขาดเข้ามาเรื่อยๆนะทุกคนก็ใช้จนขาดก็เข้ามาเปลี่ยนได้นะครับสำหรับสายพานนะส่วนอะไหล่ต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนก็สต็อกบ้างเป็นบางอย่างนะครับยางในก็จะต้องสต็อกนะทุกคนก็น่าจะมีประมาณสต็อก เบอร์ละ20เส้นนะก็หมดเหลือสักประมาณ 4-5 เส้นก็ค่อยสั่งเข้าใหม่นะครับสำหรับในเรื่องของตัวสต็อกตัวยางในนะครับก็สั่งใหม่เรื่อยๆนะทุกคนตัวเครื่องมือนะทุกคน ตอนนี้ช่างกิจกำลัง เล็งหาเครื่องมืออยู่แล้วก็ พยายามที่จะ พัฒนาตัวเองต่อไปอยู่เพราะว่า อุปกรณ์บางอย่างเราก็ไม่มีนะทุกคนไม่มีก็ไม่สามารถทำได้วันนี้ช่างกิจ ก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะเนี่ย อุปกรณ์เครื่องมือทุกคนตอนนี้ช่างกิจเอามาทำเองนะก็คือตัวหลอดวาล์ว หลอดวาล์วของพวกเวฟ110นะทุกคนเวฟ110ตัวใหม่ตัวเก่านะมีหลอดวาล์วรอนะครับแล้วก็มีตัว นี้เป็น บาวาล์ว สำเร็จมาแบบนี้นะทุกคนถ้า บาซุดเนี่ยสามารถตอกแล้วก็ทำเองได้เลยนะทุกคนตัวนี้ก็เป็นดอก reamer นะ reamer ก็คือ คอยขยายรูให้พอดีกับตัววาล์วไอเดียเสียที่เราใส่นะก็เอาตัวนี้ขยายนะเพราะว่าตัวหลอดวาล์วเข้ามาเนี่ยเขาจะเล็กนะทุกคนเล็กกว่า ขาวาล์วยังเข้าไม่ได้นะเราต้องมา reamer หาเบอร์ที่พอดีใส่อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัววาล์วนะตัวนี้ก็พยายามที่จะ ทำนะทุกคนพยายามที่จะหัดนะเพราะว่า จริงๆมันก็สำคัญนะหลอดวาล์วเอียงหลอดวาล์วหลวมเนี่ยทำให้รถมีน้ำมันซึมแล้วก็ทำให้รถควันไหลได้นะอันนี้ก็สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับการทำหลอดวาล์วนะตัวนี้ก็ มีเหมือนลูกปืนนะทุกคนสำรองไว้นะครับ ส่วนในเรื่องของงานซ่อมตัวนี้ก็เป็นงานเครื่องทั้งนั้นนะทุกคนก็ เคลียร์เสร็จหมดแล้วล่ะรอเหลือเพียงแค่รออะไรบางอย่างนะลูกค้าสั่งเพิ่มก็คือทำให้สวยงามแล้วก็ตกแต่งไปเลยนะตัวนี้เป็นตัว PCX 125 นะทุกคนตัวนี้ก็ทำเครื่องเสร็จลูกค้าก็สั่งให้บิ้วใหม่ทั้งคันนะทุกคนบิ้วใหม่ทั้งคันให้สวยงามคันนี้ก็ ทำเครื่องเสร็จลูกค้าก็ให้บิ้วใหม่ทั้งคันนะเป็นมิโอนะครับก็เปลี่ยน fairing รอบคันทั้งหมดนะทำให้สวยทำให้เดิมทำให้เหมือนใหม่ที่สุดนะครับสำหรับ เจ้าตัวสองคันนี้นะทุกคนส่วนคันนี้มาดูกัน คันนี้เป็นรถร้านรถแรง 53ร่างเดิมนะแต่ตอนนี้ยังใช้การไม่ได้นะทุกคน <laughs> ให้น้องเอาไปแว้นประมาณ 2-3 อาทิตย์นะยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวรอวันอาทิตย์นี้ช่างกิจจะรื้อดูอีกครั้งหนึ่งนะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับสำหรับ110คันนี้นะ53นะ53ร่างเดิมนะครับส่วนในเรื่องของน้ำมันก็ มี ค่อนข้างเยอะนะทุกคนก็จะมีสังเคราะห์ร้อยก็มีนะกึ่งก็มีแล้วก็เป็นเกรดธรรมดาเกรดกึ่งก็มีนะทุกคนโมตุนเชลโวโวลีนยามาลูปก็มีนะทุกคนเฟืองท้ายข้างบนก็เป็นอะไหล่บางอย่างของ Honda ของ Yamaha ก็ปะปนกันไปนะครับด้านล่างก็จะเป็นตัวผ้าเบาะ สำเร็จนะแต่ มีหลายรุ่นนะทุกคน Honda เกือบทุกรุ่นนะ yamaha เกือบทุกรุ่นนะก็มี standby รอนะครับก็สามารถเข้ามาแวะหุ้มได้นะสำหรับใครที่อยากหุ้มเบาะนะครับทางด้านนี้ก็เป็นโซนเบาะนะเบาะช่วงนี้ก็เงียบๆนะผ่านหน้าฝนมาแล้วก็ไม่ค่อย หวือหวาเท่าไหร่นะแต่ก็มีมาเรื่อยๆอยู่นะครับสำหรับในเรื่องเบาะนะถือว่าเป็นเบาะสำเร็จ ก็จะมีฝั่งโน้นเวฟ110มี เวฟ110เวฟ100นะมีสำรองให้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เบาะนะครับ ทางร้านก็จะเป็นประมาณนี้ ผ่านมาทั้งหมด สิ้นเดือนนี้สิ้นปีนี้นะทุกคนจะครบ 6 เดือนพอดีที่ช่างกิจออกมาทำร้านเป็นของตัวเองนะก็ได้ประสบการณ์มากมายนะทุกคนได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมนะได้สิ่ง ดีๆได้หลายอย่างนะครับแล้วก็ได้ลูกค้าได้ทำความรู้จักกับลูกค้าต่างๆนะแล้วก็ทำให้เรามีร้านเป็นของตัวเองนะทำให้เรามีร้านเป็นของตัวเองสำคัญมากนะทุกคนการที่มีร้านเป็นของตัวเองนะกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าช่างกิจเริ่มต้นมาจากศูนย์จริงๆนะทุกคนศูนย์จริงๆก็เริ่มต้นมาตั้งแต่เป็นช่างศูนย์บริการนะทุกคนก็พัฒนาตัวเองมาจนมาถึงวันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้มีใคร support อะไรทั้งสิ้นนะทุกคนช่างกิจพยายามด้วยช่างกิจเองนะทุกคนช่างกิจพยายามด้วยช่างกิจเองนะไม่ได้ แบบว่า มีคนโน้นคนนี้มาช่วยนะทุกคนก็ทำสองคนกับแฟนนะก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ทำร้านนะก็มีพ่อมีนี่มาช่วย หลักๆในเรื่องของทำโครงสร้างแต่ในเรื่องการลงมือจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าตัวเอง 100% นะทุกคนก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้นะจนมาถึงวันนี้นะครับบางทีบางคลิปมีคำพูดคำอะไรที่ อาจจะไม่เข้าหูใครบางคนก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนเพราะว่าในการสื่อสารจริงๆแล้วเราอยากจะสื่อสารอีกแบบนึงแต่คนฟังอาจจะตีความอีกแบบนึงก็ได้นะอันนี้ช่างกิจต้องบอกว่าไม่ได้เจาะจงไม่ได้อะไรใครทั้งสิ้นนะก็ ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่นะช่างกิจก็มาถึงจุดนี้ได้ก็ภูมิใจในตัวเองนะครับแล้วก็ขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะจะสิ้นปีปีใหม่แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามที่เป็นกำลังใจให้เสมอมานะครับใครที่ สนใจคือว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากจะมาซ่อมรถอยากจะมาเล่นกับช่างกิจก็ได้นะทุกคนอยู่สะพานโดมเดชอุดมนะใครที่ผ่านไปผ่านมาก็น่าจะเห็นอยู่เนาะเป็นร้านช่างกิจเองนะครับช่างกิจเดชอุดมนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ